กราบสวัสดีพี่น้องเพื่อนช่างครับในกรณีที่เราจะ ปรับแสงนะครับลด step แสงเพื่อที่จะ ยืดอายุการใช้งานนะครับเวลาเราใช้พวกแหล่งจ่ายไฟนะครับแอมป์น้อยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับโปรแกรม HD 2018 เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต เสียบแฟลชไดรฟ์นะจ๊ะ เสียบเข้าไป ตอนนี้แสงที่เรายังไม่ได้ปรับนะครับตัวนี้เข้มนะครับ โอเค มาเลยทีนี้ เราก็อยู่ในหน้าของโปรแกรม HD 2018 นะครับ นะครับก็มาตรงแท็บเมนูนะครับนี่ครับ menu bar ตัวนี้ Operation นะครับเข้าตรงนี้ครับ กดเข้าไปปุ๊บนะครับมันก็จะมีคำว่า ตรงนี้อะไรนั่นเนี่ยอ่านว่าอะไร
Business Setting
นี่แหละครับเข้าไปตรงนี้เลยครับภรรยานะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับนี่ครับ ตรงนี้เรามันจะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับตอนนี้
Business Setting
75% เราลดแสงนะตอนนี้เราลดแสงเหลือ 2% เลยต่ำสุด automatic นะครับตัวนี้ จะใช้ในกรณีที่บอร์ดเรามีเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์จับแสงนะครับกลางวันมันก็จะ เปล่งนะครับกลางคืนมันก็จะดับนะครับประมาณนั้นเราไม่ต้องไปปรับเอาตัวนี้แหละนะครับ มาถึงก็โอเคเลยนะครับตรงนี้ก็เสร็จสมบูรณ์เลยนะครับ จากนี้เราก็ ทำการยูดิต ข้อมูลออกไป ลงที่ในแฟลชไดรฟ์นะครับ ในกรณีที่เราได้เขียนเวลาลงไปนะครับ สำคัญเลยเราต้องติ๊กตรงนี้นะครับอันนี้ครับภรรยาอันนี้อ่านว่าอะไร
Export
อะไรนี่แหละ time นี่แหละเนี่ยติ๊กตรงนี้ครับ
อ้าว
แล้วก็
นั้น AD Just Time
แล้วก็ ทำการ Export ไฟล์เลยนะครับ นี่ครับกดตรงนี้นะครับข้างล่างนี้ ปึ๊บนะครับก็ถามมาก็เย็ดไปเลยครับนี่ครับโอเคเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ เราก็ดึงแฟลชไดรฟ์ออกไปนะครับมา วันนี้ครับจะลดแสงหรือไม่ลดนะครับมาดูกันนะครับ นี่เราจะทำการลดแสงให้กับ เพื่อนช่างนะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็ความสว่างก็น้อยลงนะครับ ประหยัดไฟยืดอายุการใช้งาน นะครับ ประมาณนี้ครับโอเคยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเมื่อถูกใจคลิปนี้ครับให้เป็นประโยชน์กับเพื่อนช่างเรานะครับขอบคุณครับ